สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มีนา Channel ตัด ใบต้นมิ้นท์มาแล้วนะคะ เราก็จะมา เด็ดลิบใบออกนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่เราจะมาปักชำน้ำนะคะ แล้วก็จะปักชำดินด้วยนะคะ เราก็คัดเลือกกิ่งพันธุ์นิดนึงนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ จะมีบางกิ่งที่มีดอกนะคะ เนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะปักชำเราก็เด็ดใบเขาก่อนนะคะ ใบมิ้นท์นี่เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทำชานะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขามี ดอกติดมาด้วยนะคะ กิ่งนี้เราจะทั้งปักชำดินแล้วก็ ชำน้ำนะคะ จะตัดได้แยกได้2กิ่งเลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะปักชำน้ำนะคะ ส่วนอันนี้เราก็จะปักชำดินค่ะเพื่อนๆ ดินที่เตรียมไว้นะคะ มีนา Channel ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ดินผสมปลูกนะคะ ก็จะเป็น ขี้เถ้าแกบเนาะนะคะ แล้วก็มีไม้เล็กๆนำร่องนิดนึงนะคะ จิ้มลงไปเลยนะคะ ดินเนี่ยมีนา Channel เทน้ำใส่ไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เขามีความเขาเรียกว่าแน่นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามากดทับเขานะคะ นี่ค่ะ เราก็มาเลือกใบเลือกกิ่งก่อนนะคะ ว่ากิ่งไหนเราจะชำน้ำหรือว่ากิ่งไหนนะคะ เราจะชำกับดินนะคะ เราก็สามารถตัดแยกได้นะคะ นี่ค่ะ จะปักลงไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าดินเขานิ่ม แต่ถ้าบางทีก็อาจจะใช้ไม้นำร่องไปก่อนนะคะ นิดนึงนะคะ สำหรับที่เราไปเจอดินที่แข็งๆนะคะ นี่นะคะ หนึ่งกิ่งอะค่ะ เราก็สามารถที่จะแยกน้องได้เลยนะคะ แต่เราริบใบออกนิดนึงนะคะ อันนี้มีนา Channel ก็จะปักชำดินนะคะ ตัดตรงนี้นะคะ นี่ เราก็ใช้ไม้ นำร่องไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ ปักชำตรงนี้ไปเลยนะคะ นี่นะคะ ส่วนที่เหลือนี่เราก็ริบใบเหมือนกันค่ะ อันนี้จะปักชำน้ำนะคะ ส่วนใบนี่เราก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะเพื่อนๆ เราจะมาดูกันนะคะว่าระหว่างปักชำน้ำกับปักชำดินนะคะ เพื่อนๆว่าอันไหนนะคะ เขาจะ งอกรากเร็วกว่ากันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ไปเลย นี่นะคะ นี่ค่ะที่เหลือมีนา Channel ก็จะปักชำดินนะคะ เราก็เด็ดเขาคือสามารถที่จะ ตัดเพิ่มได้นะคะ เป็นท่อนๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ปักลงไปเลยนะคะ ใบนี้ เด็ดทิ้งนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เด็ดใบออก เราก็ได้ใบมิ้นท์ไปทำชาเยอะเลยนะคะ ขยายพันธุ์ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เราก็จะได้ต้นมิ้นท์อีกเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ จิ้มลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็รดน้ำซ้ำเขาอีกหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้กิ่งค่อนข้างแข็ง นี่ค่ะ ปักลงไปเลย นี่นะคะ ได้หนึ่งกระถางน้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำเขาอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เอาเขาไปไว้ในที่ร่มนะคะ ส่วนที่เหลือมีนา Channel ก็จะทยอยปักชำนะคะ แล้วก็จะชำน้ำด้วยส่วนหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อันไหนที่มีดอกอะค่ะ มีนา Channel ก็จะทำชำน้ำ เพราะว่าอันนี้ก็จะมีดอกกันหลายอันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ วันนี้เราก็จะได้ ขยายพันธุ์ต้นมิ้นท์แล้วนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ จะชำน้ำหรือจะชำดินก็ได้นะคะ ว่าอันไหนจะขึ้นก่อนนะคะ วันนี้มีนา Channel ก็ลากันไปก่อนค่ะ กับการปักชำต้นเปปเปอร์มินต์แบบง่ายๆนะคะ ส่วนใบที่เหลือเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปต้มทำชากันนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย